สำหรับพวกเรานะครับที่สนใจ ในชมรมนะครับ ก็คือจะมีอยู่ทั้งหมดสี่เรื่อง แต่แบ่งเป็นเจ็ดคำ และแถมให้อีกสองคำวันนี้นะครับ สิ่งแรกก็คือสตินะครับ เรื่องแรกเนี่ยสติสำคัญมากๆนะครับ เราจะทำสติให้ ให้มีพลังและคุณภาพมารับใช้เราได้อย่างไรนะครับ หัวใจสำคัญของมันของ เจ็ดบวกสองคำนี้นะครับ เก้าคำนี้เนี่ย ก็คือการที่เราจะสามารถออกจากสภาพแบบชีวิตแบบเดิมๆ เป็นสภาพชีวิตใหม่ที่ดีกว่าได้นะครับ คำต่อมาก็คำว่าจิตนะครับ จิตเนี่ย ดั้งเดิมของจิตคือการที่เราสงบ เรารู้นะครับ สงบเย็นนิ่งลึกรู้นะครับ แล้วมันเลือกได้จากตรงจุดนั้นนะครับ เราจะเติมความโกรธ เราจะเติมความเกลียด เราจะ เติมความรักเข้าไปนะครับ ในจิตก็ได้นะครับ แต่ด้วยความเข้าใจทั้งเก้าคำนี้อย่างกระจ่าง เราก็จะปฏิบัติในเรื่องของสติและจิตได้ง่ายขึ้นนะครับ มันคือความคมชัดนะครับ ในชีวิตของเราเองนะครับ ถ้าเราคมชัดในทั้งหมดทั้งสี่เรื่อง เก้าคำนี้นะครับ ต่อไปครับคำว่า กาย กายของเรานะครับ โอ้เราเราได้มันมาตั้งแต่เกิดเลย กายของเราเนี่ย มันเป็นกรรมด้วย นะครับ คำต่อไปก็คือคำว่าความสัมพันธ์นะครับ นี่คือสี่เรื่องนะครับ สี่เรื่องถ้าเราไปติดเครื่องให้ดีแล้ว นึกภาพครับ คนที่ติดเครื่องการเดินได้นะครับ ติดเครื่อง การออกกำลังกายก็ได้ บางคนติดเครื่องการเล่นเกมไปถึงจุดที่มันติดเครื่อง บางคนเนี่ยติดเครื่องการที่เรามีวิถีชีวิต ในแบบที่เรา ให้ร้ายคนอื่น นินทาคนอื่น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือติดเครื่องความสับสน ความกังวลการคิดมาก แต่การที่เรามาติดเครื่องสี่เรื่องก็คือสติ จิต กายหรือกรรมของเรานี้นะครับ แล้วก็ติดเครื่องความสัมพันธ์ให้ดีเนี่ย ลองต้องลองคิดดูนะครับ ซึ่ง พวกเราก็จะมาติดเครื่องร่วมกัน เราจะมาคุยกัน มาเข้าถึงความหมายร่วมกันของสี่คำนี้ เราจะเริ่มต้นใช้กับชีวิตของเราอย่างไร คำต่อไป ก็ใช้ได้กับทั้งสี่กลุ่ม ก็คือคำว่าจักระนะครับ คือ พอมันชัดเจนเนี่ย จักระเนี่ย เราลอกได้นะครับ ที่มีเจ็ดจักระ แต่เราลอกแบบที่ไม่ใช่ว่าเป็นภาพนะครับ ที่มี สีแดงๆอยู่ข้างล่าง แล้วก็สีไล่ไปตามลำดับนะครับ ข้างบนเท่านั้น ตรงนั้นก็ดึงมาใช้ได้ แต่ในความเป็นจริงก็คือความ การที่เรามีความกล้าที่จะเผชิญ ที่จะจ่ายเวลาที่จะอึดอดทน กับเรื่องราวต่างๆของชีวิต กล้าเผชิญชีวิต นั่นคือจักระแรกๆ การที่เรายอมรับ เรามีความพึงพอใจ เรามีความสนใจใส่ใจ ก็คือจักระต่อมา การที่เรารักเรารู้สึกดี เราจ่ายเวลาให้กับสิ่งต่างๆได้นานพอเนี่ย นั่นก็คือ จักระต่อๆมารวมถึงการที่เราเหนือชั้น เรามีสติ เราหลุดพ้น หลุดพ้นจากสภาพเดิมๆของเรานะครับ นั่นคือจักระต่อๆมานะครับ จากนั้นครับ กลไกครับ กลไกคืออะไร อย่างเช่นถ้าผมบอกว่าประเทศของเราเนี่ยมีทั้งกลไกภาครัฐและเอกชน มันคือการจัดการในชุมชนหรือในชมรมของพวกเรานะครับ ต่อไปคือเครื่องมือครับ คนเราเนี่ย เราจะทำงานอย่างเดียวเลยก็ได้ ขยันเลย กับคนที่ มีพื้นที่มีสถานี ในการพัฒนาเครื่องมือร่วมกันขึ้นมาเนี่ย การติดเครื่อง การที่เราสามารถไปติดเครื่องการพัฒนา เครื่องมือร่วมกันได้ ทั้งหมดครับ สติจิตกรรม ความสัมพันธ์ จักระกลไกเครื่องมือเนี่ย เรา ถ้ามันติดเครื่องได้แล้วอะ ในสภาพของเรา ในสภาวะของเรา อีกสองคำที่ช่วยให้ติดเครื่องได้ง่ายก็คือการที่เรารู้คำว่า จังหวะ และเวลา เวลานี่คืออะไรครับ เวลาก็คือ ดวงอาทิตย์ขึ้นอีกแล้ว ดวงอาทิตย์ตกอีกแล้ว ค่ำมืดอีกแล้ว ดวงจันทร์น้ำขึ้นน้ำลงนะครับ นั่นคือเวลาที่ผ่านไปเลยไปเนี่ย คนที่หาจังหวะของการทำส้มตำได้ดี คนที่ไปยืนอยู่ แล้วก็ยังงงๆอยู่ แต่จากนั้นครับ เขาสามารถที่จะ ไปหาจังหวะของการเต้นได้ดี แต่จังหวะมันไม่ใช่มีแค่จังหวะของการเต้น แต่มันคือทุกอย่าง จังหวะที่เราจะติดเครื่องสติได้ดี การที่เราจ่ายเวลาให้กับมัน การที่เรารู้ว่าเวลาเนี่ย มันผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ เรา สามารถ หาจังหวะ ของชีวิตของเราได้ คนเราเป็นสัตว์สังคมครับ การที่เรามาเข้าถึงความหมาย ของเก้าคำนี้ด้วยกัน แล้วเรามาเล่นร่วมกันไป อ๋อสติเนี่ย เรามีสติเพื่ออะไรจะได้รู้ตนเอง เพราะเรามีความต้องการ เงินอำนาจกินกามเกียรติกิเลสตัณหาราคะอุปทานนะครับ มีอยู่ในตัวพวกเราทุกคน การที่เราเจริญสติสมาธิปัญญา มันช่วยให้เราทำสำเร็จ ศรัทธาศีลวิริยะ มันช่วยให้เราทำสำเร็จแบบดีๆ แบบที่ไม่ทำร้ายตนเอง ไม่ทำร้ายกันเอง เราจะไม่ทะเลาะกัน เพราะว่าเราจะรู้ตนเองว่า อ๋อ วิริยะของเราเนี่ย มันดี มัน มันอ่อนแค่ไหน นะครับ ไม่ใช่อยู่ดีให้ทำงานก็รู้สึกแย่เพราะอะไร ด้อยวิริยะนะครับ งานเนี่ยขยันกันจังเลย แต่ถ้าขาดกลไกที่ดี เราไม่ได้มุ่งพัฒนาเครื่องมือ เป็นยังไงนะครับ เราจะจ่ายเวลาจนกระทั่ง จังหวะความสัมพันธ์ของพวกเราเนี่ย มันดีจริงๆได้อย่างไรนะครับ นั่นแหละ ผมเองก็เพิ่งเจอนะครับ ไม่ใช่ว่าเก่งมาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างนั้นนะครับ <laughs> ไม่ใช่เลยนะครับ ร่างกายของเราเนี่ย มันคือกรรมของเราเองเนี่ย เราไปติดเครื่องมัน มันจะดีไหม จิตที่ ทำงานด้วยจิตว่างได้ เรามีความสงบ เรามีความเย็นนิ่ง ลึก ดูได้ดีก็คือสตินะครับ ดูวิเคราะห์สังเคราะห์ มันคือสถานีที่เราจะมาร่วมกัน สถานีคืออะไรก็คือร่างกายและจิตใจของเรา คือบ้านของเรา คือห้องห้องหนึ่งที่เราทำเป็นสถานีขึ้นมาในการที่จะ พัฒนาสบู่ พัฒนาเครื่องมือกลไกต่างๆ ทั้งหมดมันคืออะไรครับ มันคือการเล่น ร่วมกันเล่นกับเก้าคำนี้ แค่นั้นเอง เมื่อเช้านี้ผมตื่นมาผมก็นั่งนึกนะ เฮ้ยวิดีโอเราทำไมไม่ไม่มีคนดูนะ แสดงว่าไม่มีใครที่จะสนใจชมรมเรา แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ อืม แปลว่าอะไรครับ สติ ผมทำได้คนเดียวนะ คนเดียวผมก็ทำได้นะ เจริญสติ สมาธิปัญญา ศรัทธาศีลวิริยะ เราก็เติมไปสิ แน่นอนเรายัง มีความ อะไรนะ ถูกกระตุ้นด้วยกามนะครับ แต่ บางคนอาจจะว่า เอ้ย หน้า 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 ไอ้ หน้าไม่อายอะไรประมาณนี้มาพูดคำนี้ แต่ทุกท่านครับ ใครล่ะ ที่พ้นแล้วจากกาม แต่ เราจะเอาเวลาเนี่ย ไปจ่ายให้กับการตรึกเรื่องกามทั้งที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรบางทีเนี่ย ไฟกามมันเผาเรา เราเอามาใช้เจริญสติ สมาธิปัญญาศรัทธาศีลวิริยะ ดีกว่าไหมอ่าอ่าอ่าลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดว่า อย่างผมชวนคนเนี่ยมาร่วมชมรม เอ้ย มันไม่มีใครนะครับ อืม เรามาเจริญจิตดีกว่าไหม เจริญจิตคืออะไรก็คือ คือตัวจิต เดิมดั้งเดิมอันนี้ต้องต้องไปถามหลวงพ่อ ต้องไปถามผู้รู้นะครับ แต่หลังจากที่จิตว่างจิตสงบ จิตประกอบไปด้วยการดู จะดูจะพิจารณา จะวิเคราะห์สังเคราะห์ จะวิปัสสนาจะโยนิโสมนสิการเนี่ย ก็ก็ว่ากันไปนะครับ ตามเรื่องตามครรลองของมัน แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอจิตมันพร้อมแล้วเนี่ย จะเติมจักระเข้าไปจะเติมความกล้าหาญในงานเข้าไป จะเติมภาวะของการที่พ้นแล้ว ของการที่คุมเกมเนี่ยเข้าไป มันก็คือการปรุงจิตของเราเอง เพื่อให้ควรค่าแก่การทำงาน นะครับสถานีนี้เนี่ยเป็นสถานีนันทนาการของเรา จิตประเภทใดล่ะที่เราจะใช้ในสถานีนันทนาการสถานีนี้เนี่ยเป็นสถานีแห่งการทำงานดำเนินการของเราสถานีนี้เป็นวิจัยทดลองพัฒนา สถานีนี้เป็นสถานีในการยกระดับของเรา เราจะเติมอะไรเข้าไปในสถานีนี้ดีนะครับจากนั้นครับ ร่างกายของเราเนี่ย เราปล่อยให้ ใจของเราล่องลอยไปกับอะไรนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ย ผมเลื่อนสมาร์ทโฟนดูละ เลื่อนแล้วมันติดจริงๆนะ อืม มันดีต่อร่างกายและจิตใจเราไหมมันดีต่อสติเราไหม คนที่เขาพัฒนาเครื่องมืออย่างไปอย่างก้าวล้ำเลย นะครับ อย่างเช่นอีลอน มัสก์อย่างเช่นบริษัท Microsoft ของบิล เกตส์เนี่ย เขาพัฒนาเครื่องมือไปไกลเลย เขาแบ่งเราไหม หรือว่าเขาจะหาเหตุมาให้เราต้องจ่ายเงินเยอะๆเราต้องไปทำงานเยอะเลย เพื่อจ่ายเงินให้กับระบบที่เขาเซตมาเป็นอย่างดีเม็ดเงินมหาศาลไหลเข้าไป นะครับกำไรมหาศาลไหลเข้าไปผมไม่ได้อิจฉาบิลเกตไม่ได้อิจฉาอีลอนมัสก์นะครับแต่ผมดูแล้วเป็นเยี่ยงเป็นอย่าง เพื่อให้ คือมาเล่านี่เพื่ออะไรก็อยากเจอ ใครที่จะมาเล่นเก้าคำนี้ไปด้วยกัน คนที่ ไม่มีจังหวะที่ดีร่วมกันร้องเพลงร่วมกันจังหวะมันไม่ลงล็อกอะเป็นอย่างไรแต่ชีวิตของเราเนี่ยความสุขร่วมกันการเสพผ่านโลกเราไม่ได้แค่ร้องเพลงอย่างเดียว เราไม่ได้แค่ ยก เครื่องมือในการทำงาน ยกของจัดบ้านอย่างเดียว มันมีกิจกรรมหลายอย่างของเราที่เราจะมาจ่ายเวลา เราจะมาบริหารเวลาร่วมกัน เราจะมาลงตัวเข้าจังหวะร่วมกัน ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่เกี่ยวตัวผมเองนะครับผมอาจจะ ทำได้ไม่ดีนักแน่นอนสมองผมเนี่ยเข้าใจอยู่แล้ว ในเจ็ดคำ แต่คำว่าจังหวะและเวลาเนี่ย บางคนเซียนนะครับ บางบางคนเก่ง ผมกำลังพูดถึงอะไรครับ ผมกำลังพูดถึงรางวัลชีวิต ของอีกหลายๆคน ที่สามารถทำได้ดีอย่างให้ผมเนี่ยไปเต้นให้ให้น่ารักเนี่ย ให้ดูดีให้มีความสุขด้วยเนี่ย ผมอาจจะเต้นได้ไม่ดี แต่ผมไม่ได้จำกัดตัวเองนะครับทุกวันนี้เนี่ย มันคือจังหวะ คนที่มีสติประกอบการเดิน แล้วไปใส่ใจมันหน่อยให้เวลากับมันหน่อย จนได้จังหวะดีๆของการเดิน บางคนเนี่ยบอกว่าเดิน <laughs> เมื่อวานมีคนบอกว่า ทำไม ผมอะเดินนักเลงจังเลย แต่จริงแล้วไม่ใช่ มันคือการก้าวเดินแบบที่ผมจะมีสุขภาพดี นะครับ การเดินทั้งหมดของผมเนี่ย มันไม่มีปัญหากับข้อ เพราะว่าผมอายุมากแล้วเนี่ย แต่แต่อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ ผมไม่ได้คิดว่า ผมอายุมากนะครับ แต่ตัวเลขอะมันมากแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าการบริหารกระดูก บริหารข้อของเราเนี่ย บริหารกล้ามเนื้อของเราเนี่ย มันมีความสำคัญมาก ก็คือการที่เราใช้กล้ามเนื้อในการเดินได้อย่างเต็มที่ เขาก็เขาก็บอกว่าผมเดินนักเลง แต่ผมกำลังพูดเรื่องนี้เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าจังหวะชีวิตครับ บางทีท่าเต้นบางอย่างก็กวนกวน แต่เต้นแล้วมันมีความสุข นะครับ ใจไม่ได้อยากกวนหรอก นะครับ แต่ เรากำลัง มีจังหวะชีวิตที่จะส่งผล แน่นอนครับ เราอยากได้อะไรดีๆเนี่ย เราก็ไปดูตัวอย่างแล้วก็ทำนะครับ แต่จังหวะที่มันงอก ออกมาจากจิตใจ ออกมาจากตัวตนของเรา ในวันที่เราเจริญสติได้ดี เจริญจิตได้ดี เจริญกายหรือกรรมเนี่ยได้ดี พัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันได้ดี จากกระเครื่องมือกลไกต่างๆของพวกเราเนี่ย มันมีจุดเริ่มต้น ได้จังหวะของการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เราไม่ต้องเก่งเท่าอีลอน มัสก์เท่าบิลเกต ไม่ต้องเก่งสู้แบบ ระบบที่เขา ดูดเงินในโลกใบนี้เนี่ย ที่เขามีส่วนร่วม กับความเป็นไปของโลกใบนี้อย่างมากเนี่ย เราไม่ต้องเก่งขนาดนั้น หัวใจสำคัญของมันก็คือจังหวะของพวกเราเองที่มาเริ่มต้น มันคืออะไรครับ มันคือคน กลุ่มคนที่เขามีบ้าน เขามีที่ดิน แล้วเขาดูแลพื้นที่นั้นได้ดี ดูแลตนเองได้ดี นึกภาพคนที่ไม่เข้าถึงความหมาย ไม่รู้จังหวะ ไม่มีความลงตัว ไม่มีความคมชัด ของสติ ของจิต ของกาย ของกรรม ของความสัมพันธ์นะครับ ของจักระเครื่องมือกลไก ของเวลา คนที่ไม่รู้ ทำเรื่องนี้ได้ไม่ดีเนี่ย เวลาที่ใจคนร้อนรุ่ม เวลาที่ใจคนเรานึกตำหนิตนเอง นึกตำหนิคนอื่น เทียบกับคนที่พึงพอใจ ในสิ่งที่ตนมีอยู่ในตอนนี้ ในเช้านี้เลย พึงพอใจเท่าที่มันเป็นอยู่นั่นแหละ แล้วพึงพอใจที่จะสร้างสรรค์ สิ่งที่มันเป็น พลังมากกว่านั้น เป็นพลังที่จะเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไป ตึ้ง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 เลยนะ ก็คือความพึงพอใจในภาพที่เป็นอยู่ร่วมกัน ความพึงพอใจที่จะร่วมสร้างสรรค์ร่วมกัน โดยรู้ทางในการสร้างสรรค์อย่างชัดเจน ถ้าผมขอร้องได้ผมก็ยังจะยืนยันให้ บอกต่อแนะนำวิดีโอชุดประมาณนี้แหละ ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อที่ว่า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น ได้ ในหมู่พวกเราแบบหลากหลาย ก็แล้วแต่จะเจริญได้แล้วแต่ที่จะทำไปนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ